แอดมินอยู่ที่อำเภอหลังสวนในงานแห่พระแข่งเรือ ซึ่งปีนี้จัดยิ่งใหญ่ตระการตาแล้วก็ดังไปทั่วโลกเลยปรากฏว่ามีฝรั่งมากันมากมายเลย เรามากับนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร คุณอนันต์รามพานมอบไมค์ให้เลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราชาวสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรพร้อมด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาชุมพรจังหวัดชุมพรและนองนะครับแล้วก็ สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ท่องเที่ยวโดยชุมชนนะฮะของจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับและหน่วยหลายหน่วยงานทุกหน่วยงานทั้งท่านผู้ว่านะฮะที่เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ๆนะครับณวันนี้เราอยู่กันที่สถานที่การแข่งเรือจริงของจริงที่เรายืนอยู่คือสะพานรถไฟ ที่รถไฟลงใต้ทั้งหมดต้องวิ่งผ่านตรงนี้เลยนะครับฉะนั้นก็เป็นความยิ่งใหญ่ของอลังการมากนะครับแล้วก็เป็นประเพณีการแข่งเรือที่ว่างเว้นมาสองปีนะครับที่ทำให้พวกเราชาวหลังสวนได้สมัครสมานสามัคคีการรวมเรือของแต่ละตำบลในแปดอำเภอนะฮะมารวมกันนี่ทั้งหมดเลยแล้วความยิ่งใหญ่นะตอนนี้ก็เริ่มแข่งกันแล้วนะครับจงจำไว้เลยนะฮะทุกๆปีนะฮะวันแรมหนึ่งค่ำของเดือนสิบเอ็ดหรือว่าวันออกพรรษานะฮะมีการตักบาตรเทโวเสร็จประเพณีนี้จะเกิดขึ้นที่ลุ่มแม่น้ำหลังสวนเป็นอันดับแรกๆของประเทศไทยเลยนะฮะแล้วก็ทุกปีจะมีงานแบบนี้มาทุกปีซึ่งปีนี้ก็กงกับวันที่หกถึงวันที่สิบสี่มีงานสิบวันนะครับฉะนั้นอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปว่ามีงานยิ่งใหญ่ที่อำเภอหลังสวนของจังหวัดชุมพรเป็นประเพณีงาน แข่งเรือขึ้นโขนชิงธงที่ยิ่งใหญ่หาที่ไหนไม่ได้นะครับเป็นประเพณีเดียวของภาคใต้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าปีในปีนี้นะครับฉะนั้นก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่รู้จะไปไหนหลังจาก เทศกาลออกพรรษาจงมาที่ชุมพรแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงที่นี่เราก็จะมีที่ไหนบ้างครับ ในฐานะของประชาสัมพันธ์ของจังหวัดชุมพรเราครับ เราจะอยู่ตรงแยกหลังสวนเราก็ไปพระโต๊ะได้พระโต๊ะก็จะมีถ้ำเขาคราแหล่งดูทะเลหมอกน้ำตกเหวโลบน้ำตกเหวม่วงเหวเตยนะครับ ล่องแพนะที่พระโต๊ะแล้วก็ไปทะเลอีกทะเลนี่เราก็จะมีหลังสวนหลังสวนแล้วก็ไปเกาะพิทักษ์เพียงเกาะพิทักษ์นี่ก็เป็นการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับแล้วก็ยังมีอำเภอทุ่งตะโกอำเภอตะโกทุ่งตะโก น้ำแม่แล้วแม่ก็มีบ่อน้ำร้อนนะฮะยังมีถ้ำเขาเกรียบที่สวยงามแล้วก็ยัง
เขาหลาง
เข้าทำพลางที่พวกเรานะฮะชาวสมาคมและชาวชุมพรทั้งหมดนะครับที่จะแห่หลวงปู่สงฆ์ขึ้นไปบนบนประดิษฐานนะวันนั้นเราจะเห็นพระลอยฟ้านะฮะขึ้นไปอยู่บนเขารางนะฮะเชิญชวนได้นะครับของมันที่ยี่สิบตุลาคมนี้ที่จะถึงซึ่งวันนั้นเป็นวันกฐินใหญ่ของวัดเขาลางด้วยนะครับจากนั้นก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องอีกงานหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะฮะเราอยู่ที่ตะโกแล้ว ล่องแพเทคที่ยิ่งใหญ่อลังการมากหาไม่ได้แน่นอนคุณต้องมาแพเทคหรือแพเปียกที่อำเภอทุ่งตะโกนะครับเสร็จแล้วเรายังมาเอ่อเรื่องการกินก็ไม่แพ้ใครนะฮะกินปูห้อยขาของอำเภอปะทิวอำเภอเมืองก็ดำน้ำดูทะเลฉลามวาฬนะฮะหมู่เกาะง่ามน้อยง่ามใหญ่เกาะกระจิวกระวะนะฮะอุทยานหมู่เกาะชุมพรก็มีแหล่งท่องเที่ยวถึงอุทยานหน้านี้จะมีฝนฟ้าตกแต่ยังเที่ยวได้เสมอนะครับแล้วก็มาในเมืองนะฮะก็ยังมีล่องแพแรกวางของอ่าโครงการพระราชดำริหนองใหญ่นะฮะซึ่งเราก็จะมีงานประเพณีอ่า งานงานเสด็จเตียกรมหลวงชุมพรนะครับก็เริ่มเดือนธันวานะฮะก็ประมาณวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับของเดือนธันวาของทุกปีฉะนั้นงานยิ่งใหญ่ประเพณียิ่งใหญ่อย่างนี้เตรียมตัวพบกับงานในจังหวัดชุมพรที่ยิ่งใหญ่ติดตามชมพวกเราต่อไปได้นะฮะวันนี้เราชาวสมาคมและชาวผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวทั้งหมด ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรแล้วนะฮะที่เพิ่งย้ายมาใหม่ก็จริงแต่วันปีนี้จัดงานร่วมอบจนะฮะอบจร่วมกับจังหวัดเนี่ยได้ยิ่งใหญ่มากโดยการนำของนายกโต้งหรืออะไรก็ที่ร่วมกันทำงานนะฮะก็เป็นอันว่างานนี้ยิ่งใหญ่จริงๆฮะเชิญชวนได้นะครับยังอยู่ได้อีกกี่วันวันนี้วันที่ วันนี้ที่เรามาอยู่เนี่ยฮะยังเหลืองาน วันนี้เพิ่งจะสิบเอ็ดยังเหลือสิบสอง สิบสาม สิบสี่อีกสี่วันเท่านั้นท่านต้องมานะฮะฉะนั้นต้องมาให้ได้โอเคนะครับติดตามดูพวกเรากันได้ทุกคลิปทุกที่เราจะสร้างสิ่งและสาระดีๆให้กับชาวชุมพร โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวไปทั่วโลก
ครับก็ เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในตั้งแต่ขบวนแห่แล้วก็อากาศยานมุมสูง
ภายใน ใช่มุมสูง
เราจะบินแล้วก็เก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ช่วงนี้มันมีงานชมเหยี่ยว นะ
ที่เขาดินสอ
ที่เขาดินสอกันยาตุลาช่วงนี้เหยี่ยวกำลังมาเลยสองแสนตัวปีนี้นัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ประตูสวรรค์ก็หมอกเยอะมากช่วงนี้
อ่า ใช่ฮะ ทะเลหมอกยิ่งใหญ่มากของเขาเทียนเหมือนซาน
ก็มา ยิ่งใหญ่มาก ทะเลหมอกนะครับ
เรืออันยิ่งใหญ่
ไปเลย
ที่การแข่งเรือที่ไหนไม่มียิ่งใหญ่แบบนี้เป็นประเพณีเดียวของภาคใต้เชิญชม